สวัสดีค่ะ วันนี้ ไม่เห็น ที่บ้านกรูดนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย หลบ มีรถไอติมนะคะโดนเฉี่ยว ช่างเอี่ยวขับ ซาเล้ง เอา เราต้องตามเขาไปใช่ไหมเนี่ย เอาซาเล้งล้อเบี้ยวดิ อันนี้เปิดไฟเลี้ยวหรือเปิดหมากเนี่ย อย่าเพิ่งโบกวะรถตามหลังเต็มเลย รถตำรวจไม่เปิดไฟอีก เอารถมา ซาเล้งมาจอดที่โรงพักนะคะ แล้วเราต้องจอดไหนอะ ไปตามเลย รถไอศครีม เอาไม่มาขับเหรอ
ไอ้แบบของไอ้รถเก๋งอะนะเอาใส่ข้างหลังไว้
ก็จะใส่ไว้อยู่
สีแดงเลย แดงล้วน ไม่ต้องเอา
คันนี้ไม่ค่อยได้ออกเหตุมา
ไม่ เพื่อสองคันนี่ไง สองคันไง เผื่อมีเหตุอะไรก็ใส่หกล้อ ไอ้รถพ่วงติดดากเลย
ไป โอเคพ่อ
ครับผม
เจอกัน
ไม่ค่อยได้อันนี้
เห็นเขาออกมาช่วยเขา
ไหนครับ
เห็นเขานี่
ไม่เป็นไร
อย่าเขาเล่นเนาะ
นี่ก็เอารถมาส่งโรงพักเรียบร้อยครับ นะครับ ขี่มาเจ๊จ๋าขับรถ ไป
หรอ
แล้วก็ถึงโรงพักแล้วครับ
บ้านเที่ยว
โรงพักให้เจ๊จ๋าขับรถกระบะมารับ
เด็ดปลาลาดพริกกับแกงถุงนึง
กำลังจอดซื้อกับข้าวพอดี
ซื้อแล้ว
ก็เลย
ซื้อแล้ว
นี่ก็ มาส่งโรงพักเรียบร้อยคนเจ็บก็น่าจะอยู่รพ.แล้วนะครับคนเจ็บ
เตี้ยเว้ย
แล้วก็ น่าจะมาเฉียว เฮ้ยอะไรบึงเจริญนี่ อะไรบึงเจริญอีกเนี่ย กระบะเก๋ง แต่รถเก๋งไม่เห็นนะครับ เห็นแต่รถกระบะ มีคนบาดเจ็บแค่คนเดียวนะครับคนเดียว หน้ากศน.เป็นรถซาเล้ง โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เบรกรถยูเทิร์นเบรกเบรกเบรก
รู้แล้วนะก็เบรกอยู่
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็รถคันนี้ยังไม่มีผม ไม่ใส่บนหลังคานะครับ รถคันนี้ก็จะติดตั้ง ใ
อันนี้แค่มาซื้อกับข้าวแล้วเจอเฉยๆด้วย
ห้มันมีแบบ มี ข้างหน้ากระจังแค่นั้นก็พอไม่ได้ใส่บนหลังคานะ ไว้สนับสนุนเวลาเผื่อเราฉุกเฉินนะครับ เผื่อเราเอาคันนี้มามันยังพอได้ออกเหตุพอได้มีไฟ วิบวับนะครับ เพราะว่าเวลาเราออกเหตุมันก็อย่างว่าแล้วเนาะ อย่างเป็นรถธรรมดาเขาก็ไม่รู้ว่าเรา ไปออกเหตุหรือเปล่ามันก็ปลอดภัยกับเราด้วยแล้วก็ปลอดภัย สำหรับผู้ขับขี่ด้วยนะครับ ก็มีไว้ก็ดีนะครับ สนับสนุนหลักก็ยัง
เอาคันที่มีไฟน่ะคันเนี้ยมาใส่ น่าจะต้องเอามาใส่หลายคัน
แล้วตัวเองเกิดตัวเองเอารถนี้ออกมาล่ะ
ไม่ต้องเอามา
อย่ามาพูดด้วยจ้ะ
มีก็
โอ้ รถ 10 ล้อไปแล้ว รถ 10 ล้อขึ้นงานเสร็จแล้วเหลือหกล้อ เมื่อกี้ผ่านรถทีมงานบุญหลายออนทัวร์ เมื่อกี้อยู่ตรงเนี้ย เมื่อกี้ เปิดดูไลน์ปุ๊บ หมุนไปเลยครับ เวียด ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยแล้วกันนะครับ เป็นอาสาก็ต้องงี้แหละครับ จิตอาสานะครับ ช่วยเหลือประชาชน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ